สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับจอบแนมอีสานแล้วนะครับสำหรับวันนี้เราก็จะพามาดูสวนอีกเหมือนเดิมนะครับ ก็ดูพัฒนาการว่าช่วงนี้มันเริ่มจะมี ผลที่เริ่มสุกแล้วบ้างนะครับสำหรับ สวนเบอร์รี่นะครับ อันนี้ที่เราเห็นอยู่นะตอนนี้นะครับก็คือจะเป็น ราสเบอร์รี่สีดำนะครับ เป็นราสเบอร์รี่ป่านะครับ ซึ่งเป็น เป็นสายพันธุ์ที่ผมชอบมากนะครับ เพราะว่าเขาจะมีรสชาติที่หวานก็คือไม่ติดเปรี้ยวเลยนะครับ ก็คือมีชื่อว่าไมซอลนะครับ ตัวนี้ หนามจะดุมากนะครับ เราสามารถขยายพันธุ์ด้วยวิธีการตอนนะครับ หรือว่าการจุ่มยอด หรือการ แยกหน่อก็ได้นะครับ แต่ตัวนี้คือ หน่อเขามันชิดกับต้นแม่นะครับ มันก็เลยแยกลำบากนะครับ ตัวนี้ อันนี้เขาเริ่มออกดอกแล้วนะครับ อาจจะดูลำบากหน่อยเนาะมัน น้ำเขาดุมาก มีดอก ดอกเขาก็จะเหมือนกับราสเบอร์รี่ทั่วไปนั่นแหละนะครับ แต่เพียงแต่ว่าอันนี้ ดอกเขาจะเป็นสีชมพูนะครับ อืมกล้องไม่โฟกัสอีกละ โอเคไม่เป็นไรนะ นะครับ ดอกจะเป็นสีชมพู นะก็เป็นช่วงฤดูกาลนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับที่อยู่ในกระถาง ในถุงดำเนี่ยนะครับ ก็ จะเป็นผักเคลนะครับ ต้นกล้าต้นอ่อนของผักเคลที่ผมทำการ เพาะอนุบาลไว้นะครับ ตัวนี้ ก็เดี๋ยวจะไปใส่ในแปลงนะครับ เพราะว่าถุงอาจจะเล็กอาจจะไม่เหมาะสม นะครับ ส่วนตัวนี้ซ้ายขวา ก็จะเป็นต้นกล้า จริงๆแล้วคือเป็นหน่อ ของ ราสเบอร์รี่นะครับ ตัวนี้ก็อันนี้เป็นเป็นชุดที่เพิ่งจะทำได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับ ส่วนที่อยู่ฝั่งนี้คือจะเป็น สองถึงสาม สัปดาห์แล้วครับ เขาก็จะเริ่มแข็งแรงแล้วนะครับ ตัวนี้จะขยายลง สวนใหญ่นะครับ ก็คือสวนที่เราทำการซื้อใหม่นะครับ ก็จะลงปลูกประมาณสัก สองถึงสามร้อย ต้นนะครับ ตัวนี้สตรอเบอรี่ที่มันเหลืออยู่ปีที่แล้ว อันนี้ขุดมาใส่กระถางเพราะว่า มันเหลือน้อยละ อันนี้ก็เริ่มออกดอกแล้วนะครับ เหลืออยู่แค่ไม่ถึงสิบต้นเอง นะครับ เหลือแค่นี้เอง หมดละ สตรอเบอรี่ เดี๋ยวจะให้ดู ต้น อันนี้คือเราทำการอนุบาลสองสัป สองถึงสามสัปดาห์ นี่ ระบบรากเขาคือสุดยอดมาก นี่นะครับ ที่เราทำการ อนุบาลไว้นะครับ มาจากต้นแยกหน่อของของต้นแม่นะครับ อันนี้เป็นต้นราสเบอร์รี่นะครับ ประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ นะครับ ก็จะได้แบบนี้เลย นะครับ สมบูรณ์มาก นะครับ ดินที่เราใช้ในการอนุบาลนะครับ ตอนนี้ผมก็จะมีการ ตัวของ ขี้วัวนะครับ ที่เป็นขี้วัวเก่า แล้วก็ดินนะครับ มีขุยมะพร้าวผสมนะครับ อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่ง แล้วก็ดินนะครับ ห้ามใช้แกลบ ดำโดยเด็ดขาดหรือว่าแกลบเผานะครับ เพราะจะทำให้รากเขาชะงักนะครับ เห็นไหมครับ สมบูรณ์มากเลย ระบบรากเขาเนี่ย โอ้สุดยอดมากนะครับ บาง ก็เริ่มจะออก หน่อใหม่แล้วก็มีนะครับในกระถางณตอนนี้ที่มีอยู่ ที่เราทำการขยายก็เกือบร้อยต้นนะครับ ต้นที่เหี่ยวๆไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวเขาจะฟื้นตัวเอง เพราะว่าอันนี้ อันนี้เพิ่งจะย้ายลงเมื่อวาน หน่อตัวนี้ นะครับ แล้วก็ทยอยทำไปเรื่อยๆนะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นโรงเรือนของราสเบอร์รี่ สายพันธุ์ดับเบิลโกนะครับ ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่ จะมีผลออกสีส้มๆ สีโอรสนะครับ รสชาติก็จะหวานแบบ เปรี้ยวน้อยมากนะครับ ถ้าสุกจัดๆก็คือจะหวานไม่ติดเปรี้ยวเลย แต่ว่าถ้าบอกว่าสุกไม่มากก็จะยังมีรสเปรี้ยวอยู่นะครับ ยิ่งตอนนี้เราเอาฟางมาคุมแล้วก็ เรามีการลดด้วยน้ำหมักชีวภาพนะครับ ก็เป็นสัปดาห์ละครั้งเนี่ยเขายิ่งเจริญงอกงามดี ในนี้ก็จะมีอยู่ นะครับประมาณ สี่ถึงห้าร้อย ต้นเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับ แต่ว่าก็จะมีหน่อคองมาเรื่อยๆ นะครับเนี่ยต้นเล็กๆเนี่ยมาเรื่อยๆ นอกจากนี้ผมก็ปลูกแซม ตัวของแบล็คเบอร์รี่ด้วย แบล็คเบอร์รี่เพิ่งเอาลงไป อันนี้ไม่ถึง ไม่ถึงเจ็ดเดือนอะนะครับ ประมาณหกเดือนเขาก็ออกดอกแล้ว นี่มาจากต้นที่ผมทำการ แยกหน่อนะ แมลงเริ่มมาแล้ว นะเห็นไหมตัวนี้ อันนี้ก็เป็นแบล็คเบอร์รี่นะครับ ติดผลแล้วนะหลังจากที่ทำการลงปลูกประมาณหกเดือน นี่ผมมาปลูกแซมเพราะช่วงนั้น ช่วงหน้าฝนนะมันท่วมกลัว ต้นราสเบอร์รี่มันจะตายหมดผมก็เลยเอาตัว ของแบล็คเบอร์รี่มาแซมแทน ในโรงเรือนนี้ก็มีแบล็คเบอร์รี่ประมาณ น่าจะสามสิบต้นได้นะครับ แต่ก็คือส่วนใหญ่ก็คือจะเป็น เป็นราสเบอร์รี่นะครับที่มีปริมาณที่มากกว่า นะ รสชาติเขาจะเป็นหนึบๆนะคล้ายๆกับเยลลี่หอมมีกลิ่นเฉพาะตัว นี่อันนี้คือ ดอกเขา ดกมากนะครับ นี่ แล้วเขาเดี๋ยวเขาจะขยาย ขนาดใหญ่เป็นเท่าตัวเลยนะ ก็มีนี่นี่กิ่งอันนี้คือต้นเล็กๆเองก็ออกเนี่ยคือต้นมาจากเนี้ย แค่นี้เองสูงแค่นี้ ปุ๊บดู ติดผล ดกมาก นะครับเป็นช่อเลย เป็นสายพันธุ์ดับเบิลโก แล้วหน่อคือไม่ต้องพูดถึงคือดกสุดๆนะ องุ่นที่เหลืออยู่เพียงแค่ต้นเดียว ของสวน จากลงคือจริงๆแล้วโรงโรงโรงเรือนนี้ก็คือตั้งใจ สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะปลูกองุ่นที่แรก ก็ลงองุ่นไปทั้งหมดยี่สิบต้น เป็นสายพันธุ์ต่างประเทศทั้งหมดนะครับ สุดท้ายก็กลับบ้านเก่าไปหมดละ เหลือแค่ต้นเดียวนั่นแหละแล้วก็ไม่รู้เลยว่าต้นที่เหลืออยู่มันคือสายพันธุ์อะไร <laughs> จำไม่ได้ ตรงนี้เราก็แซม ตัวของต้นแบล็คเบอร์รี่ไปนะครับเกือบยี่สิบต้นนะครับ เพราะว่าเราจะทำการขยาย นะเอากิ่งพันธุ์ ตัวนี้ก็ปลูกจำหน่ายผล นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ผลกำลังเริ่มจะมีให้ สุกบ้างแล้วนะครับเริ่มเริ่มมี ให้เห็นแล้ว อีกสักแป๊บหนึ่งก็น่าจะมีจำหน่ายนะครับ มีผลจำหน่าย เราขายอ่าเราขายอยู่ที่ หนึ่งร้อยกรัมแปดสิบบาทนะครับ นะครับ นี่ อันนี้เป็นสายพันธุ์ บี วัน นะครับ ผลเขาจะใหญ่นะนี่เป็นผลแฝด นี่อันนี้ก็ออกดอกแล้วออกลูกแล้ว ติดลูกแล้วด้วยนี่ นี่สายพันธุ์แบล็กเจม นี่ผลดกดีมาก สายพันธุ์ บี วัน อันนี้ก็ก็ดกอยู่นะครับแต่ดกไม่มาก อันนี้คือหนึ่งช่อเขาแล้วเนี่ย นี่ ช่อนี้ประมาณสามสิบลูกได้ แต่ตัวของแบล็กเจมนี้ น่าจะเป็นร้อยนะที่ติดเยอะๆสูงสุดนะ ที่มันสมบูรณ์มากๆ นี่บรรยากาศ ก่อนพระอาทิตย์จะตกนี่มันจะมีตัวนี้นะ เนี่ย มันอยู่ในตระกูลพวกเพี้ยแมงมุมอย่างเงี้ยเนี่ย มาดูดน้ำเลี้ยง ของยอดแบล็คเบอร์รี่ อันนี้เราต้องฉีดพวก บิวเรียเมทาไลเซียมเนี่ยกำจัด ถ้ามันเอาไม่อยู่เราก็ต้องฉีด อะบาเมกตินนะครับซึ่งเป็น เป็นได้ทั้งเคมีและก็เป็นได้ทั้งสารชีวภาพซึ่งมันเป็นสารที่ มีการสกัดมาจากลำไส้ของปลวกนะครับมีหน้าที่ในการ ฆ่าแมลงได้นะครับ นี่อันนี้ก็ออกดอกละ ต้นสูงมากเนี่ยสูง จะท่วมหัวผมละ ยังไม่ได้มาใส่อะไรเลย นะ นี่ดอก ค่อนข้างดกนะครับ ดูช่อนี้ นี่ช่อเดียว ผลจะเป็นค่อนข้างเป็นผลแฝด เกิดจากการแบ่งตัวที่ไม่สมบูรณ์ เป็นเกิดเป็นติดเป็นผลผลแฝดได้ อันนี้เป็นดอกสีขาว ในวงกุหลาบนะ ดอกเขาสวยมาก ติด ส่วนมากก็จะอยู่ในเป็นลักษณะที่เป็นผลเขียวตอนนี้ ที่ติด นี่อีกช่อหนึ่งช่อนี้ก็เป็นยี่สิบสามสิบลูกได้ ออกตั้งแต่นี่เลย นี่ออกตั้งแต่นี่ยาวไป ไปนู่น ตัวนี้ก็ดก วันนี้ปัญหาที่ตามมาก็คือ เอ่อ นกเริ่มรู้จัก พอนกเริ่มรู้จักมันก็มาแย่งกินผลสุก นะครับ นี่นี่คือผลสุก เห็นไหม แสงมันจะหมดแล้วพระอาทิตย์ แฉะหน่อยเพราะว่าเพิ่งรดน้ำไป ถ้าสีเขายังเต่งๆแบบนี้อยู่ ก็คือมันยังเปรี้ยวอยู่นะครับ มันต้องให้สีเขานะมัน ความเต่งอะมันหายไปเหลือแต่ความนวลอย่างเดียวเนาะ มันถึงจะมีรสชาติที่หวานนะครับ อันนี้กระดก ทีนี้ช่อนี้ขึ้นมา อืม เต็มไปหมดเลย นี่อีกช่อหนึ่ง ช่วงนี้ก็จะเห็นสีขาวๆเยอะมาก เพราะเป็นช่วงที่เขาออกหลังจากตัดแต่งกิ่ง สี่สิบห้าถึงหกสิบ วันนะครับ ตัดแต่งกิ่ง สี่สิบห้าถึงหกสิบ วัน อันนี้ต้นพันธุ์ เข้าสู่ปีที่สองแล้วนะครับ เขาก็จะดกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามอายุต้นนะครับ กิ่งไหนที่ออกผลไปแล้วเราก็ทำการตัดแต่ง แต่งทิ้ง เพื่อให้เขาออกผล ใหม่นะครับ ในปีถัดไป ในรุ่นถัดไปนะครับ จริงๆแล้วก็ใช้ระยะเวลา แค่ สี่สิบห้าถึงหกสิบ วัน ออกตลอดปีนะ นี่ ก็จะมีผลสุก มันสุกไม่มากนะครับ ก็เลยไม่เก็บ นกกินหรือเปล่าไม่แน่ใจ อืม อืม เห็นแล้วก็สดชื่นมีความสุข สวนอยู่ที่อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เรายังไม่เปิดให้ เข้าชมนะครับ ตอนนี้ยังเป็นสวนแบบ ปิดอยู่นะครับ เดี๋ยวในอนาคตนะครับ ก็เดี๋ยวขยาย พื้นที่ในการปลูกที่มากขึ้นก็อาจจะทำการเปิด ให้เข้ามาเก็บในพื้นที่นะครับ ตอนนี้ถ้าเผื่อว่าใครสนใจ จะสั่งซื้อผลสดก็ เดี๋ยวเราจะมีการแจ้งให้ทราบล่วงหน้า สามารถส่งออนไลน์ได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวต้องมีปริมาณผลที่มันมากก่อน เพราะว่าค่าส่งแบบห้องเย็นราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ซึ่งค่อนข้างจะแพงพอสมควร นี่ นี่ช่อนี้ก็เยอะมาก ดอกเยอะ นี่ก็กิ่งหนึ่ง อืม อันนี้ก็เริ่ม ก็เริ่มสุกแล้ว เดี๋ยวดูว่าพรุ่งนี้จะรอดนกไปหรือเปล่า นี่ไม่รอดไหม นกกินแล้วนี่ นกกิน เสียหาย แต่ถ้ามันเยอะๆเกินนกมันก็กินไม่ทัน อืม อันนี้หวาน ดูสวยมาก โอ้สีขาวไปหมดเลย นี่นะครับ บรรยากาศ ของสวนเบอร์รี่นะครับ แต่ละต้นเขาก็จะให้ผลผลิตที่ค่อนข้างเยอะนะ นะครับ นี่ ก็นำบรรยากาศมาให้ทุกท่านชมกันนะครับ สวัสดีครับ ชิมก่อน นี่แบ็ค แบ็คเจม โอ้ยยุงกัด หวานๆเปรี้ยวๆดูผลเนี่ย เบลม อืม บี วัน น่ะอร่อยมากเลย หวาน ผลใหญ่หวาน เปรี้ยว อมเปรี้ยว อร่อย มาฝากกันครับ